โอ้โห เจ้ากระรอกฮะ เนี่ย เช้าเช้านี่ก็ เพลินแล้วนะมาหยอกล้อกันเนี่ย ถือว่าเป็น ที่ออกกำลังกายเขาเลยฮะ สวนกล้วยของเทพมิตรเนี่ย มาดูกันใกล้ๆที่ว่าเป็นยังไง เจ้า สีน้ำตาลเนี่ย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ตัวสีน้ำตาลดูหางฟูฟ่องสวยจ้ะ ปากสีดำคางสีขาวๆตัวสีน้ำตาล สวยงามฮะ นี่แหละธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเรา มันก็มีทั้งคุณทั้งโทษนะ แต่ถ้าเราไป โมโห นี่ นี่ทำความสะอาดหางสักหน่อย แน่ เห็นไหม น่ารักจ้ะ แน่ โอ้โห เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย นี่แหละ บางสิ่งบางอย่างเราก็ ค่อยๆเรียนรู้ไปกับมันนะ ดูได้เห็นพฤติกรรมที่แตกต่างไปเรื่อยๆ นานๆเราจะได้ดูภาพที่แบบว่า กลุ่มพวกสัตว์พวกนี้จะได้อยู่นิ่งๆให้เราถ่าย นี่ฮะทำความสะอาดหาง เป็นไงครับน่ารักไหม ธรรมชาติที่เรา ถือว่าหาดูกันได้ยากนะ น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันนะ หลังหวังว่าคงจะเป็นที่ถูกอกถูกใจสำหรับคนที่รักธรรมชาติเหมือนน้าเล็กครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ